เจ้าตลาดอืม
เจ้าตลาดเลย
ก็คือ วี บี เอส มีหลายขนาดมาก สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้ผมมาพูดเรื่อง เอ็นซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวเริ่มต้น
อ่า เป็นแถมเป็นแถม
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่แถมตัวนี้แล้วเขาจะแถมเส้นใหญ่
เอาตัวนี้เส้นเล็กเหรอ
อันนี้อันนี้เส้นหกหก
อ๋อโหโห
ส่วนใหญ่จะแถมเส้นใหญ่เจ็ดสิบลดต้นทุน
อ๋อ ต้นทุนต้นทุน
บางคนไม่รู้ว่าเส้นใหญ่อะถูกกว่าเส้นเล็กเส้นเล็กแพงกว่า
อ่าใช่
อันนี้ก็เป็น hard feeling อันนี้ก็คือเป็นเอ็นปกติ ถามว่าทนไหมโอเคนะผมใช้โอเคมาก อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะซองสีส้ม อันนี้ผมไม่ค่อยพูดถึงเยอะเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้ จะไปใช้ตัวดำมากกว่า
อ้าว เอ้ยตัวเองก็โอเคนะ
ก็โอเคถูกด้วย
โอเคอ่า
ร้านผมลงขึ้นสองร้อยก็ถ้าขายมาซื้อก็เส้นละร้อยสิบเส้นเหลือเส้นละแปดสิบ
ส่งไว้
ขายเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเอ็นเอ่อลิขสิทธิ์
ไม่นับได้ไหมชิงชัยมัน special edition น่ะ
มัน มันจะมีเอ็น
เออมัน
คิตตี้ด้วย
เออมันไม่ใช่เอ็นมันไม่มันไม่ใช่เอ็น
อ่าแต่คิตตี้หมด
marketing อ่ะ
ถามว่าไอ้สามตัวเนี้ยเป็นเอ็นที่สร้างความสีสันดีวะ คือในหนึ่งเส้นจะมีขาวเหลืองขาวฟ้าแล้วก็ขาวแดง
หลายสีเนี่ยแยกเส้นป่ะแนวตั้งแนวนอนไม่แยก
ไม่แยกไม่แยกดึงมันก็จะเป็นแค่ลายๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสีสีไปนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันขนาดหกสามถามผู้หญิงใช้ได้เด็กใช้ได้
อ่า
ก็ใช้ได้หมดแหละ แต่ว่าเอ็นตัวเนี้ยคุณภาพอาจจะไม่เท่าตัว วี บี เอส
ไม่ได้ China หรือไม่ Japan
เช็ด China
China
<laughs> ตอนนี้ก็ยังเป็น China อยู่
ยังไม่ยังไม่เข้า Japan เลยว่ะเฮ้ย
แต่มันเป็นลิขสิทธิ์มันก็เลยแพง
มันการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะมันต้อง made in Japan ดิมันมัน made in China ได้ยังไง
ลดต้นทุน
มันต้นทุน
เอ็นตัวนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์แต่ว่าถามว่าจะมีมาเรื่อยๆไหมผมว่ามีมาเรื่อยๆคิตตี้ก็มาเรื่อยๆ
overstock ก็เปล่ายังขายเออผลิตมาเยอะ
<laughs> ก็ไม่รู้แต่ทีนี้ถามว่าโอเค สมมติว่าใครอยากจะแต่งไม้เล็กๆอะไรเงี้ยโอเคใช้ได้ไม่ได้ซีเรียสแบบ feeling มากรวมขึ้นผมสามร้อยบาท แต่ว่าซื้อเส้นเดียวก็เส้นละสองร้อย
ต่างกันเท่านึงเลยเหรอ
ต่างกันประมาณร้อยหนึ่ง
แล้วคุณภาพอ่ะ
ลิขสิทธิ์ดีวะ
อ่าเราจะเข้าหมวดคนตีเป็นแล้ว
อ่ะเขาหมดตีเป็นอันเนี้ยเป็นเอ็นยอดฮิตของเขาละคือ
อ่า
วี บี เอส
ตัวนี้นี่มาเพื่อสู้กับเจ้าตลาดเลย
เจ้าตลาดอืมก็คือ วี บี เอส มีหลายขนาดมากอ่ะผมขอพูดถึงตัวแรกก่อน ไล่จากตัวใหญ่ก่อนก็ คือ
basic basic basic
คือ วี บี เอส เจ็ดสิบ ถ้าเทียบก็คือ บี จี หกสิบห้า
ต่อยกันเลยสู้ได้ไหม
สู้ได้ไหม ผมไม่เคยตี แต่ว่าผมอ่ะมีแบบลูกค้ามาขึ้นอ่ะ ลูกค้าบอกทนกว่านะ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเลยว่า
ไม่ได้โจมตีใครนะแต่รู้สึกว่าเอ็น
อ่า ทน
Victor ทนกว่า Yonex
ทนกว่าแต่จะกระด้างกว่าความรู้สึกผมจะกระด้างกว่า
ใช่แต่แต่ว่าความรู้สึกว่าโอเคมันจะทนกว่าสักทนกว่าอีกนิดนึงอ่ะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าคนใช้คือเป็นพวกขึ้นปอนด์แบบสามสิบปอนด์แล้วก็เป็นโค้ด แต่ตัวเนี้ยมันจะมี วี บี เอส เจ็ดสิบ Power ด้วย แต่เหมือนจะไม่มีละ ไม่มีทำอ่ะ
เจ็ดสิบ power นี่มาสู้กับหกห้าไทเทเนียม
ใช่ แต่ถามผมว่าเส้นใหญ่มันจะเป็น power ยากมาก เพราะมันใช้แรงเยอะมาก
ผมว่ามันได้สากอะ
อันนี้ก็ดูเป็นเกลียวๆหน่อยนะ ซึ่งเอ็นตัวเนี้ยเหมาะกับประหยัดปล่อยลูกขึ้นปอนด์สูง
ทนทาน
อ่าทนทาน ถ้าเทียบก็คือ บี จี หกห้าหกห้า
หกห้า
ทีไอ ได้ แต่เขามี บี ดับเบิลยู เอฟ ให้นะ
จ่ายตังค์เขาก็ขึ้นให้
ส่วนไอ้พวกข้างหลังเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่มันเมคกันได้
ขึ้นไว้อย่างนั้นแหละเป็นมาเป็นมาตรฐานไงเออ
เออ มันก็ไว้อย่างนั้น อ่ะลองใช้ดูแต่เอ็นพวกนี้เขา material เป็นไนลอนหมดนะ ซึ่งมันมีเล็กมาอีกมิลหนึ่งคือ หกเก้า
มันก็มานาโนสู้กับนาโนจี้ไงต่อยกันน่ะเออ
ใช่ แต่ว่า หกเก้า ที่เป็น soft feeling
นาโนจี้ก็ soft feeling อะ
ไม่แน่ใจเพราะเอ็นตัวนั้นนะขายไม่ดีในไทยเท่าไหร่
เหลืองเขียวเหลืองเขียว ยังมีขายอยู่บอกงี้ด้วยถ้าจะเลิกละ
แต่ตัวเนี้ยจะเป็น soft feeling แต่ตัวเนี้ยจะเป็น
เออ
medium
อ่า
แต่ตัวเนี้ยคือความพิเศษของมันคือมันจะใส่นาโนเข้ามา นาโนคืออะไร ผมไม่เข้าใจความหมายนาโนไม่ไม่กระจ่างเท่าไหร่ในเอ็นที่อะไร
ปัจจุบันเนี้ยมันเลิกใช้คำนี้ไปแล้ว
มันจะมีคำว่านาโน
สิบปีที่แล้วยังใช้อยู่
soft feeling ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นความทนทานเหมือนกัน ซึ่งไม่ค่อยต่างกันมากนะ อันนี้ soft กว่า อันนี้กระด้างกว่า เพราะเป็น medium อันนี้เป็น soft ไม่ค่อยต่างกัน แต่ว่าบางคนแบบ เจ็ดสิบ ใหญ่ไป หกสิบแปด เล็กไป อ่ะ มี หกสิบเก้า ให้คุณเลือก
แม่งเป็นไมคอน
มันอาจจะไม่รู้สึกขนาดนั้นอาจตีเกมยาวรู้สึก แต่เอ็นตัวเนี้ยผมภูมิใจเสนอมาก
อ่า
หกแปด
คุณจะมาทดแทนกับเจ้าตลาด บี จี แปดสิบ เหรอ
อันจริงเนี้ยผมว่าที่เทียบ แปดสิบ power เพราะใช่
Power เลยเหรอ
power เลยพี่เห็นไหม
โอ้ยใครไปมองเห็นทำไมมันมันถักยังไง
ว้าว เนื้อเอ็นมันกระด้างมาก
แปดสิบเจ้าตลาดก็กระด้าง
ใช่คือมันเทียบกันได้เพราะมันกระด้างมาก
อ่า
และตัวเนี้ยมันมีตัว หกสิบแปด power ด้วย แต่ตอนนี้มันหาไม่มีละ จะเป็น หกสิบแปด control แทน และเนี่ยเป็น material เอ่อ อ่านให้ฟังหน่อยดิ
แทรน
คือนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนไอ้พวกทุกนี้ไอ้พวกนี้ไม่มี ผมไปแปลภาษามา ภาษาจีนอ่ะ มันเป็น material ใหม่ที่ทำมาเฉพาะตัวนี้
อ๋อทดแทนไทเทเนียม
อ่า ใช่ ซึ่งตัวเนี้ย เอ็น อ่ะเขาอะกำหนดไว้ว่าเป็น เอ็น ควบคุม
control เลย
control เลย คือเป็น เอ็น ที่ผมส่วนตัวชอบตี หกสิบแปด อยู่แล้ว อันนี้เป็น เอ็น ที่ผมชื่นชอบที่สุด
ใช้เอง
ใช่ อันนี้คือใช้เอง ถ้าสมมติว่าใครอยากลองใช้แบบแรงเหลือตีออกบ่อยอะผมว่าตัวนี้ดีกว่า
ใครอยากตีเก่งเหมือนมอสก็ต้องใช้หกแปดนะครับ
นะครับผมใครจะตีเกมเหมือนผมใช้ตัวนี้นะฮะ
จริงก็วะ นี่
<laughs> Best Seller
best seller เลย
วี บี เอส หกสิบหก Nano
อันนี้ recommend เพราะใช้อยู่ชอบหนึ่งคือคือขาดยาก
ทนกว่าตัวที่เคยใช้ใช่ไหม
คนว่าเคยไหมตีไปแล้วเอ็นถังตัวเนี้ยถังน้อย
ถ่างน้อยเพราะว่า
มันเหมือนกับมันเกาะ
เอาตัวนี้เป็น medium feeling
อ่ามันเกาะเคยใช้ของเจ้าตลาดอยู่ขึ้นฟันขึ้นตบขึ้นอะไรมันจะห่างเราต้องต้องคอยมาแก๊ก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 แต่ตัวนี้การห่างของมันไปได้เยอะ
อืม อ๋อ อืม อืม อันนี้ใช้เองด้วยขึ้นเองด้วย
ใช้ใช้เองด้วยขึ้นเองด้วย
มาขึ้นที่นี่ด้วย ซึ่งราคาเท่ากันหมดเลยนะสองร้อยห้าสิบบาท
จริงเปล่า
รวมขึ้น ถ้าซื้อเอ็นเปล่าก็ร้อยห้าสิบเทียบก็คือ
เป็น
Yonex ก็คือหกหก Ultimate
หกหกที่แม็กมันหกจุดหกห้านี่มันหกหก
มันนิดนึงอ่ะ มันก้ำกึ่งกันได้อ่ะ
ไม่ต่างเออแต่แปลกเตอร์ไม่ออกจุดหกห้า
โอ้โห แม่งออกแค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้ว
อะไร
ปวดหัวแม่งหกเก้าเจ็ดศูนย์หกแปดมึงจะเทเลมินเนี่ย
แล้ว ก็เขากำลังชกกันอยู่ไง
อ่ะอ่ะ ตัวนี้คือเป็น best seller สำหรับคนแบบว่าไม่ต้องการที่มันใหญ่ไปหรือเล็กไปตัวนี้คือกลางสุด
คือ คือ คือผมว่ามันเป็นเอ็นทดแทนได้เลยสำหรับเวลาคุณไปแล้วคุณแบบอ้าวหกหกหมด
แต่เนี้ยผมไปแปลภาษาจีนมาแล้ว ตัวนี้แปลว่ายืดหยุ่น ยืดหยุ่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ทำไมต้องแปลด้วยก็ยืดคือยืดหยุ่นไง
ยืดหยุ่นคืออะไรอ่ะในความหมายเอ็นนะ
อ๋อคืออย่างนี้เอ็นที่ดีอ่ะต้องยืดได้เยอะขาดยากเข้าใจไหมถ้าเอ็นที่ไม่ดีเนี่ยพอมันถึงจุดจุดนึงปึ้งขาดเลยขาดยากคือมันมีความเหนียวทนของมันเหมือนเสื้อเสื้อที่ดีคือดึงออกมามันไม่ขาด
อืม ว้าว ตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูง
สูงสูง
คือซึ่งขึ้นสามสิบปอนด์ก็ได้
ขึ้นได้รุ่นนี้ขึ้นได้ขึ้นอยู่สมัยก่อนจุดหกหกมันขึ้นสามสิบปอนด์ไม่ได้คือประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะร้านขึ้นก็ไม่อยากรับละแต่ว่าสมัยเนี้ยจุดหกหกอะขึ้นได้เกินสามสิบปอนด์มันมันถึงได้ยืดยืดหยุ่นขึ้นไง
ขึ้นได้ ตัวนี้ผมก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะแบบกลางๆไม่ได้อวย
ป่วยไหมเนี่ย
ไม่ได้อวยตัวเนี้ยเหมาะทุกเพศทุกวัยจริงๆไปต่อไปเอ็นสุดท้าย อันนี้คือเอ็นเส้นเล็กของ Victor
ก็ best seller เหมือนนะ
ตัวนี้ก็ best seller แต่ว่า คำถามคือตัวเนี้ยมันเหมือนกันเลยเว้ยแค่ไม่มีคำว่านาโนแต่ว่ามันยืดหยุ่นเหมือนกัน
ตัดสเปคออกไง เพราะว่านาโนมันขึ้นมาอีกสองไมครอน
ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าคนใช้เยอะไหมก็เยอะ
เยอะตีง่าย
เดี๋ยวนี้คนใช้หกสามลงมาเยอะละหกสามหกหนึ่งเริ่มเยอะ
เออแปลก
เริ่มเยอะกว่าหกหก
สมัยก่อนเนี่ย คนเขากลัวนะเขากลัวขาดง่ายไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หกสามมันขึ้นปอนด์ได้สูงอยู่
ผมแนะนำว่าขึ้นแค่ยี่สิบแปดพอไม่เกินนี้เพราะว่าไม่ได้นานนะถ้าคือ
อืม สามสิบปอนด์ไม่ pre-sting อ่ะน่าจะขึ้นได้อยู่ ตึงแล้วเอ็นเส้นเล็ก
เออเส้นเล็กยี่สิบแปดปอนด์นี้พอแล้วเพราะว่าถ้าคุณขึ้นมากกว่านี้โอกาสขาดมันง่ายตัวเนี้ย
พวกนี้เป็นเป็น made in Japan หมดเลย
จริงๆ Made in Japan แท้ไหม คือทำจากญี่ปุ่นเลย
โหคุณขึ้น เอ็น ตีคุณก็รู้แล้วว่า เออ คนละเรื่องจริงๆ
ต่างใช่ไหม
ที่ Victor อ่ะ เอ็นมันเกิดได้อ่ะ เพราะ made in Japan นะเออ
อืม
feeling มันต่างกันจริง
เพราะบริษัทอยู่ไต้หวันแต่ก็ผลิตญี่ปุ่น
ๆ อ่า material ผลิตที่ญี่ปุ่น
มันมีวิธีดูแท้
มีไทยมีปลอมด้วยเหรอ
เผื่อไว้ดีกว่า
เผื่อโอ้
ก็คือจะมีสติกเกอร์ตรงนี้อ่าแล้วก็จะมี คิว อาร์ code แต่ว่าถ้าสแกนก็คือจะเข้าเว็บ Victor
อ่า
แต่นี้ก็จะเป็นเหมือนลายน้ำก็แล้วแต่ว่าคนจะไปเลือกใช้อะไรผมอะไม่ได้บอกว่าดีกว่า Yonex แต่ผมจะบอกว่าทนกว่า Yonex
ใช่เปรียบเทียบความทน
ใช่ถ้าทนอะทนกว่าแต่ดีกว่าไหมอันเนี้ยผมอยากให้ลองตัดสินใจดู
เออแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบ
เออ แล้วแต่บางคนน่ะขึ้นเอ็นนี้แล้วไม่ชอบก็มีไปขึ้นเอ็น Yonex กลับไป Yonex
อ่ะตีไม่ได้อ่ะเขาบอกตีไม่ได้
เออ มันอาจจะ feeling ไม่เหมือนเดิมก็อาจจะต้องไปใช้
ใช่
Yonex เหมือนเดิมอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเขานะ
ใช่ใช่ใช่ หลายหลายอย่างอ่ะที่แบบลูกค้ามักจะให้เหตุผลว่าก็มันตีไม่ได้อ่ะ
อืม <laughs> ไม่เหมือนเดิมแต่จริงๆเอ็นพวกเนี้ยมันไม่แพงเพราะผมอะขายแค่แบบรวมขึ้นสองร้อยห้าสิบบาทถ้าไม่ขึ้นก็ร้อยห้าสิบลองเปลี่ยนได้เพราะว่าเล็กน้อยมากเพราะเอ็นอะอยู่กันได้แบบสองสามเดือนเขาก็เปลี่ยนกันแล้ว
โอ้บางคนเดือนนึงก็ตัดทิ้งแล้ว
แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือราคามันถูกมาก
เจ้าตลาดก็สะเทือนอยู่นะ
เพื่อนดิถูกด้วย
เออ ถูกกว่า
ของมีเยอะด้วย
คือส่วนมากอะพอ made in Japan ปุ๊บอะ cost มันสูง เขาสามารถทำราคาส่งได้ที่ดีเลย
อืมอีกอย่างหนึ่งสีอะแต่ละรุ่นอะมันเยอะมีหลายขนาดให้เลือกข้อเสียมาอาจจะไม่มีเส้นแบบหกหนึ่งเหมือน Aerosonic ที่ Yonex มี
ผมว่าอนาคตน่าจะ
จริงจริงหกสามผมว่าเป็นโอเคที่มาตรฐานแล้วนะไม่อยากให้แบบเล็กไปกว่านี้
<laughs> มีห้าแปดอะ
เออไม่มีอันห้าแปดบอกลูกค้าถ้าขึ้นเส้นเล็กเกินไปสมมติขึ้นหกสามใช่ปะ
อ่า
แล้วคุณแบบบ้าพลัง ตบอย่างเดียวอะแล้วคุณขึ้นปอนสูงอะบางทีวันสองวันขาดคือ
วันเดียวก็ขาดก็มี
บางทีเลือกเอ็นเนี่ยมันต้องเลือกเหมาะกับเรานิดนึงว่าเฮ้ยอย่างผมอะเป็นคนที่แรงเยอะปอนยี่สิบแปด
อ่า โอ้โห
ผมจะไม่ใช้ตัวนี้แน่นอนผมจะใช้แบบพวกเส้นใหญ่นิดนึงแบบหกแปดเพราะผมตีออกบ่อยพยายามใช้เส้นใหญ่นิดนึงให้แบบตีออกน้อยลงเพราะเดี๋ยวนี้ผมว่าลูกแบตตีง่ายขึ้น
เดี๋ยวเราก็ขึ้นปอนด์ให้สูงขึ้นดิ
ขึ้นไม้มันขึ้นได้ยี่สิบแปด
<laughs> ไม้อะไรวะ
แต่ก่อนเลยนะก่อนผมเปิดร้านแบตผมใช้ บี จี หกห้า
อ๋อ
เส้นใหญ่เส้นเท่านี้ตีไม่ไปเลย
ตีเป็นเปล่า
เจ็ดแปดปีที่แล้วก็อาจจะตีไม่เป็นด้วยและเป็นเอ็นแรกในชีวิตที่ยอมตัดเพิ่งขึ้น
เออ ร้องไห้ป่ะเอ้ยเสียดาย
ก็ก็ตอนนั้นไม่มีตังค์ก็เสียดายตังค์เหมือนกัน
อ๋อ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมไม่อยากให้คนคิดอย่างนี้แบบว่าเฮ้ยคุณจะเอาทนอย่างเดียวจะเอาประหยัดอย่างเดียวคุณต้องเอาที่คุณตีได้
คือต้องบอกก่อนนะว่าบางบางคนน่ะคิดว่าแบบแม่ง forever อ่ะจะไม่ขึ้นใหม่ตีอยู่อย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไม่ได้แล้วสองเดือนสามเดือนปุ๊บอ่ะเขาเรียกว่าคุณภาพเอ็นอ่ะมันมันมันตีไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าเอ็นตายเออ
เออใช่มันไปไม่ได้ เอ็นกรอบ อืม อืม อ่าเอ็นกรอบอันนี้ผมต้องย้อนก่อนผมไป ขึ้นเอ็นใช่ไหมขึ้น เอ็น บี จี หกห้า ยี่สิบสี่ปอนด์จำได้เลยตีได้สองวันตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยยอมขึ้นเอ็นเส้นใหญ่
เด้งดึงตายเลย
โอ้โหสมัยก่อนแม่งขึ้นยี่สิบแปดก็โอ้โหดแล้วแล้วผมไปขึ้นยี่สิบสี่ปอนด์แล้วขึ้นยี่สิบสี่ปอนด์อ่ะเราต้องตัดออกพอตัดออกแล้วอ่ะมันเสียดายตังค์สุดท้ายเราต้องไปขึ้นใหม่เสียวันนั้นอ่ะประมาณหกร้อยนี่แนะนำลูกค้านะขึ้นเอ็นที่คิดว่าตัวเองตีได้อย่าเอาประหยัด
คือบางทีก็ก็ไม่รู้ไงจริงๆว่าตัวเองประมาณไหนมัน
อืม ก็สมมุติว่าถ้าลูกค้าตีหกสามอยู่แล้วอ่ะอย่าพยายามไปขยับเป็นเจ็ดสิบเลย
มันก็ยังลอง โอ้คนละเรื่องเลย
พยายามแบบขยับหกหกก็ได้อาจจะเพิ่มมาสามมิลซึ่งมันต้องเลือกให้เหมาะสมอันนี้ลองไปคิดดูแล้วกันว่ามันเหมาะสมไหม
ต้องลองคิดเลย
ลองมาลองขึ้นได้
มาเออมาใช้เลยจะได้รู้
เออมาลองขึ้นดูว่าเฮ้ยมันจริงไหมที่ผมบอกว่าทนกว่าเพราะปกติแล้วผมอะคุยไม่อวยอยู่แล้ว
เออ โอ้คนคนดูคลิปคุณเนี่ยแม่งทั้ง hard sell ทั้งอวยโอ้ย
ผมอะไม่อวยอยู่แล้วคุณอะมาลองขึ้นดู
โอเค
แล้วผมจะบอกเฮ้ยหรือว่าคุณไม่ได้อยู่กรุงเทพคุณก็ซื้อไปขึ้นได้ก็ให้ช่างขึ้นเอ็นแถวบ้านคุณ
ของเจนทีไป
อะไรถูกสุดก็ส่งกันแล้ว ขอให้ถึงก็พอสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านแมมมอนะก็จะมีกวนที่จัดเองนะฮะก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ด แปด เก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะรับทุกมือนะแต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีกวนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะแต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่กวนของร้านได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะใครอยากจะสนับสนุนผมฮะช่วยซื้อของที่ร้านแต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะไม่ติดเลยฮะอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึงหรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ